สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาทำการอัปเดตนะครับสายอาชีพ Bastion ที่เราได้ทำการบิวไว้นะครับในคลิปที่แล้ว ก็จะเป็นสายชาร์จโจมตีนะครับด้วยอาวุธธนูธาตุแสง ซึ่งคลิปนี้นะครับตัวละครของเราก็ได้ทำการอัปเดตนะครับชุดสวมใส่ก็เปลี่ยนจากชุดสีฟ้านะครับมาเป็นชุดเซตบอสกันแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะได้นำมาแชร์นะครับข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ในอันดับแรกนั้นนะครับเรามาดูไอเทมผูกชะตากันก่อนนะครับ สำหรับไอเทมผูกชะตานั้นนะครับ อันแรกนี้ก็จะเป็นจิตวิญญาณ Snap Claw Crystal นะครับซึ่งก็จะเป็นชุดเซตบอสนะครับที่เราได้ไปหามานะครับ สำหรับจิตวิญญาณ Snap Claw นี้นะครับเราก็ทำการใส่ครบทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับ เจ้าจิตวิญญาณ Snap Claw นี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เป็นการโจมตีปกตินะครับ มีโอกาสนำให้เกิดการชาร์จโจมตีนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราใส่ 3 ชิ้นเลยจะมีโอกาส 20% นะครับที่จะทำงานใช้ทักษะการชาร์จโจมตีนะครับ ส่วน cooldown นั้นแค่ 1 วินาทีเองนะครับ โอกาส 20%นี้นะครับ ก็ติดค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมาเสริมให้กับตัวละครของเรานะครับ เวลายิงปกติแล้วนะครับ จะมีโอกาสที่จะติดชาร์จโจมตีอัตโนมัตินั่นเองนะครับ และในส่วนสกิลอันต่อไปนะครับก็จะเป็นแผลไพศาลนะครับสำหรับสกิลอันนี้นะครับก็ติดมากับชุดเซตบอส Snap Claw อยู่แล้วนะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ความสามารถนั้นก็คือเพิ่มระยะการโจมตีแบบประชิดนะครับและทักษะวงกว้าง พิสัยชดเชยนะครับก็ 170% นะครับก็จะทำให้เม็ดธาตุแสงนะครับของธนูเรานะครับมีวงกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับ และอันต่อไปนะครับก็จะเป็นสมาธินะครับ skill อันนี้ก็บังเอิญนะครับสุ่มแล้วได้มา 3 อันพอดีเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะบังเอิญอะไรขนาดนั้นนะครับก็ได้เป็นทั้งเซตเลยนะครับก็ 3 ชิ้นนะครับ cooldown ทักษะนั้นจะบวก 100% นะครับเป็นการลด cooldown นะครับ 100% และความเร็วในการชาร์จบวกอีก 60 ก็จะทำให้เราสามารถชาร์จได้ไวขึ้นนะครับ สำหรับอันต่อไปก็เป็นจิตแน่วแน่นะครับอันนี้นี่คือสำคัญมากนะครับ ก็ได้ครบ 3 ชิ้นนะครับมีโอกาสในการลด cooldown ที่เหลืออยู่ของทุกทักษะนะครับเมื่อทำการสังหารศัตรูเมื่อใส่ 3 ชิ้นนะครับก็ลด cooldown ลงมา 50% และมีโอกาสอีก 50% นะครับที่จะทำการชาร์จอัตโนมัติด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ และอันต่อไปก็เป็นเกราะหนักนะครับสำหรับอันนี้นี่ มันได้มาจากการที่เราใส่ชุดเซ็ตที่มีความแข็งแกร่งนะครับก็จะทำให้ได้เป็นเกราะหนักมานะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 2 ชิ้นนะครับก็ทำให้ลดความเสียหายบวกอีก 10 นะครับต้านทานการกระแทกบวกอีก 30% และสำหรับอันสุดท้ายนี้นะครับก็เป็นหลายนัด วิถีกระสุนก็บวก 2 นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นในส่วนไอเทมผูกชะตาของผมที่ใช้อยู่นะครับ อันแรกเรามาดูที่หมวกนะครับในหมวกนี้จะมีจิตแน่วแน่กับหลายนัดนะครับในส่วนหมวกนี้ก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับก็จะใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ และในส่วนที่2นี้ก็เป็นเสื้อนะครับก็เป็นชุดเซตบอส สแนปคอ นะครับ ก็เป็นแผ่ไพศาลกับสมาธิ อันต่อมาก็เป็นส่วนสร้อยนะครับก็เป็นชุดเซตบอสแผ่ไพศาลกับสมาธินะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนแหวนนะครับก็เป็นของเก่าเลยนะครับเป็นจิตแน่วแน่2อันนะครับก็ไม่สามารถที่จะหาอะไรมาแทนอันนี้ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ และในส่วนของเท้านะครับก็เป็นแผ่ไพศาลกับสมาธินะครับก็เป็นชุดเซตบอสสแนปคอนะครับ และสำหรับอันสุดท้ายนะครับก็เป็นธนูนะครับพระเอกของเรานะครับก็ทำการบวก9เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พลังโจมตีพื้นฐานนั้นค่อนข้างที่จะเบานะครับ388 เองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ damage หลักของเรานะครับ damage หลักของเรานั้นเน้นการโจมตีด้วย skill ธาตุแสงซะส่วนใหญ่นะครับ สำหรับการโจมตีธรรมดานั้นก็เป็น damage เสริมๆเอานะครับ สำหรับในส่วนการยิงปกติของเรานั้นนะครับเมื่อเราใส่ชุดเซตนี้แล้วนะครับโอกาสในการยิงแบบชาร์จโจมตีนั้นจะมีโอกาส 20% นะครับที่จะทำให้ติดชาร์จโจมตีนะครับถึงแม้ว่าจะดูแล้วโอกาสนั้นค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ หากเรามาทำการทดสอบกับหุ่นไล่กาแล้วนะครับบางทีก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยติดมากนักนะครับก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ในการต่อสู้กับมอนจริงๆแล้วนะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับถือว่าติดบ่อยมากนะครับ ยิ่งเราทำการฆ่ามอนตายด้วยแล้วนะครับก็ถือว่าติดรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ รับรองว่าใช้ได้ดีแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่ในการเล่นนะครับ อาจจะไม่ได้โหดอะไรมากนักเหมือนกับสายอาชีพอื่นๆนะครับที่เป็นเมตานะครับแต่อย่างไรก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการบิวแนวทางการเล่นแบบชาร์จโจมตีนะครับถ้าหากในอนาคตนั้นครับหรือว่าในซีซั่นหน้านะครับหากมีอาวุธอะไรดีๆที่ทำการชาร์จโจมตีแรงๆเข้ามานะครับเราก็สามารถนำเอาบิวนี้นะครับไปปรับใช้กับอาวุธใหม่ๆได้นะครับก็จะเป็นการต่อยอดนะครับไปได้อีกไกลเลยละครับ ก็สำหรับในบิวนี้นะครับก็อาจจะเป็นบิวส่งท้ายสำหรับซีซั่นนี้นะครับซึ่งซีซั่นหน้าที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับสำหรับซีซั่นหน้าเราก็อาจจะนำมาทำเป็นบิวที่หลากหลายกันมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีอาชีพใหม่ๆนะครับมีบิวอะไรดีๆที่น่าจะสนุกนะครับ ก็รอติดตามกันในซีซั่นหน้านะครับสำหรับในซีซั่นนี้ก็ส่งท้ายกันด้วยบิวนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในซีซั่นหน้านะครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับก็อาจจะมีอะไรที่สนุกสนุกเข้ามาให้เราได้ทำกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ